หมากรุกไทย เป็นหนึ่งในกีฬาพื้นบ้านที่มีบทบาทสำคัญ ในฐานะวัตถุทางวัฒนธรรม มีพัฒนาการและหลักฐานทางประวัติศาสตร์มายาวนาน หมากรุกมีต้นกำเนิดณดินแดนใดนั้น ยังไม่ปรากฏหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ชัดเจน มีเพียงแค่ตำนานที่เล่าต่อกันมา และในบางสังคมยังกล่าวอ้างว่า หมากรุกมีต้นกำเนิดมาจากแผ่นดินของตน แต่อย่างไรก็ตาม งานวิชาการเกี่ยวกับหมากรุกจำนวนมากมักอ้างอิงว่า หมากรุกมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย และหมากรุกไทย อาจได้รับการพัฒนาสืบทอดมาจากประเทศอินเดียเช่นกัน หลักฐานในคัมภีร์ฤคเวทที่บ่งชี้ว่าชาวอินเดีย มีการเล่นหมากรุกมายาวนาน ดังปรากฏในบทกำสวนของนักพนันที่เรียกว่าอักษะ ต่อมาการเล่นอักษะ ได้วิวัฒนาการมาเป็นกีฬาสองอย่าง คือสกาและหมากรุก ทั้งนี้ ชาวอินเดียเรียกหมากรุกว่าจตุรงค์ โดยเอาลักษณะของการจัดกองทัพในสมัยโบราณ มาประยุกต์ใช้เป็นกลยุทธ์การเล่น และพัฒนามาเป็นกติกา ตัวอย่างการกำเนิดของหมากรุกในดินแดนอื่นๆ อาทิเช่น หมากรุกจีน มีเรื่องเล่าว่า เล่าปังให้ฮั่นสินยกทัพไปตีแคว้นเชนสีหรือเสี่ยมไส ครั้นถึงฤดูหนาวมีหิมะตกจึงได้พักรบและเข้าที่กำบัง ทำให้ทหารไม่มีอะไรทำ กอบกับคิดถึงบ้านจึงรบเร้าให้เลิกทัพ ฮั่นสินจึงได้คิดการเล่นหมากรุกให้ทหารเล่นคลายเหงา ปรากฏว่าเป็นที่ติดอกติดใจของทุกคน จนลืมคิดถึงบ้านไปตามๆกัน หมากรุกพม่า เซอร์จอร์จสกอตชาวอังกฤษ ข้าราชการแคว้นฉานเขียนเล่าว่า มีชาวพม่าคนหนึ่งบอกท่านว่า นางพญาตะเลงองค์หนึ่งในสมัยดึกดำบรรพ์ พิศวาสในสวามี แต่สวามีของนางพิสมัยสงครามมากกว่า เพื่อที่จะให้พ้นจากการถูกสังหารและให้ได้อยู่ใกล้ชิดกัน นางจึงคิดหมากรุกขึ้นเพื่อผูกมัดสวามี แต่ขณะเดียวกัน ชาวพม่ายังเล่ากันเป็นอันมากว่า ชาติของตน ได้รับถ่ายทอดการเล่นหมากรุกมาจากมัธยมประเทศ ซึ่งคือหนึ่งในรัฐของประเทศอินเดีย อย่างไรก็ตาม ภาพสลักแสดงวิถีชีวิตชาวบ้านณปราสาทนครธมประเทศกัมพูชา เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่า หมากรุก มีประวัติศาสตร์การเล่นมาอย่างยาวนาน และถือเป็นสมมุติฐานของกำเนิดหมากรุกไทย ส่วนบริบทของสังคมไทย หมากรุกปรากฏขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ และจบจนปัจจุบัน หลักฐานเชิงประจักษ์ที่น่าสนใจได้แก่ ตัวหมากรุกสังคโลก พงศาวดาร บันทึกการเดินทาง เอกสารวิชาการ รวมทั้งภาพถ่ายต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ที่ทำให้คนรุ่นหลังได้หวนระลึกถึงพัฒนาการที่ยาวนานของหมากรุกไทย ที่ไม่ได้เป็นเพียงเกมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่กลับมีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์อีกด้วย